สวัสดีครับผมครูภูมิไฮสปีดนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการศรัทธาบารมีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูภูมิไฮสปีดด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงชุดพุทธคุณนะครับไตรมาสปี 2551 นะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับตลอด 3 เดือนนะครับที่ท่านปลุกเสกนะครับ ก็ ในชุดพุทธคุณเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยรายการวัตถุมงคลอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับ EP นี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับชุดพุทธคุณไตรมาสปี 2551 นะครับ เป็นการปลุกเสกของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับชุดพุทธคุณนี้นะครับ มีการอธิษฐานจิตเดี่ยวนะครับตลอดไตรมาส 3 เดือนด้วยกันนะครับชุดนี้นะครับเป็นสุดยอดวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับชื่อว่ารุ่นพุทธคุณไตรมาสปี 51 นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับก็จะมีตะกรุดโทนนะครับผ้ายันแดง นะครับแล้วก็ หนุมานครองเมืองนะครับ ถือว่าอันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับใน ปี 2551 นะครับถือว่าเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับเพราะว่า ในความหมายหรือในกุศโลบายนะครับของ ชุดนี้นะครับที่ทำออกมาเนี่ยอันนี้ผมตามความเข้าใจผมนะครับก็คือ ตะกรุดเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นตะกรุดปั๊มนะครับเป็นตะกรุดปั๊มนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่า ทุก ตอกนะครับที่ทำมาเนี่ยหลวงพ่ออธิษฐานจิตเดี่ยวนะครับปลุกเสกตลอดไตรมาสนะครับซึ่งตะกรุดนี้นะครับคือตะกรุดไตรมาสปี 51 นะครับตะกรุดปั๊มนะครับจะมีการ ปั๊มยันหลวงพ่อเพี้ยนนะครับแล้วก็ตรงขอบของตะกรุดนะครับจะปั๊มชื่อไว้ว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นโค้ดของวัดเกินกฐินนะครับหรือที่เรียกว่าโค้ดวถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆนะครับ เป็นเชือกเดิมๆนะครับก็คือจะมีกรรมการวัดนะครับหรือเจ้าหน้าที่นะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในการพันเชือกดำนะครับถือว่านี่เป็นตะกรุดของตะกรุดทองแดงนะตะกรุดทองแดงปั๊ม นะครับอันนี้ก็ถือว่า แน่นอนครับหลวงพ่อเพี้ยนต้นตำรับก็คือผ้ายันแดงกับตะกรุดนะครับ อันนี้คือ ให้ดูนะครับในชุดพุทธคุณนะครับอันแรกคือตะกรุดปั๊มทองแดงนะครับปี51นะครับ ต่อมานะครับผ้ายันนะครับ ผ้ายันนี้ครับเป็นผ้ายันปั๊มเช่นเดียวกันนะครับแต่ ก็ผ่านการปลุกเสกนะครับตลอดไตรมาสนะครับในของไตรมาสปี51มานะครับลักษณะผ้ายันนะครับจะเป็นผ้ายันเลี่ยมกันน้ำนะครับพร้อมห้อยคอนะครับหรือเหมาะกับการ ห้อยหน้ารถนะครับการทำมาค้าขายร้านค้าต่างๆนะครับ ลักษณะนะครับก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จะมี รูปหลวงพ่อเพี้ยนนะครับแล้วก็รูปหลวงพ่อปานนะครับอันนี้ก็จะในตัวปั๊มพยัญเนี่ยก็จะถูกถอดแบบมาจากพยัญต้นฉบับนะครับที่หลวงพ่อนะครับได้เขียนไว้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก รายการหนึ่งนะครับที่นิยมเหมือนกันนะครับเอาไปแยกใช้ได้นะครับซึ่งก็อยู่ในชุดของพุทธคุณด้วยเช่นกันนะครับแน่นอนครับคือ2อย่างนี้อย่างที่บอกครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินเนี่ยนะครับต้นตำรับของท่านนะครับก็คือตะกรุดโทนผ้ายันแดงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดในของพุทธคุณนะครับมาดูอย่างที่3นะครับเป็นหนุมานครองเมืองนะครับ ทำไมต้องเป็นหนุมานครองเมืองนะครับอันนี้ตามความเข้าใจของผมนะครับหรือพี่ๆนะครับหรือลูกศิษย์ท่านใดนะครับมีความรู้นะครับหรือประสบการณ์ก็สามารถมาแบ่งปันนะครับกระทู้ในคอมเมนต์ได้นะครับ สาเหตุที่ผมคิดว่าการเลือกหนุมานครองเมืองมาเนี่ยนะครับอยู่ในชุดพุทธคุณนี้ด้วยเนี่ยนะครับเนื่องจาก วัดเกิดกฐินนะครับตั้งอยู่ในอำเภอบ้านหมี่นะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็จังหวัดลพบุรีแน่นอนครับเป็นเมืองลิงเนาะเมืองวานอนนะครับเป็นเมืองที่พระรามนะครับได้ ตามวรรณคดีของรามเกียรติ์เนี่ยนะครับได้แผงศรนะครับให้ลูกศรตกที่ตรงไหนนะครับให้หนุมานไปครองเมืองณที่ตรงนั้นนะครับสุดท้ายนะครับลูกศรเนี่ยก็มาปักนะครับตรงที่เมืองลพบุรีนะครับก็สันนิษฐานว่าจะให้ ออกแบบนะครับมานะครับเป็นหนุมานครองเมืองนะครับ เพื่อที่จะให้อยู่ในชุดพุทธคุณนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะหน้าตานะครับของชุดพุทธคุณนะครับก็จะมีกล่องเนาะมีกล่องแดงนะครับ ในชุดนี้นะครับก็จะมีอย่างที่บอกครับตะกรุดทองแดงปั๊มนะครับพยัญทองแดงพยัญแดงปั๊มนะครับแล้วก็ หนุมาน นะครับครองเมืองนะครับเป็นเนื้อ โลหะนะครับทองผสมแล้วก็จะมีอุดกิ่งด้วยนะครับใต้ฐานก็จะเป็นยันของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ อันนี้เขาก็จะมีซองมาให้นะครับเป็นกล่องกระดาษเนาะเก็บไว้อย่างดีครับกัน หลุดกันกระแทกนะครับชื่อว่าพุทธคุณนะครับ ในราคาปัจจุบันตอนนี้ก็ ยังสามารถหาเช่าได้ตามกลุ่มเนาะตามลูกศิษย์ลูกหาที่เล่นกันนะครับ ประมาณราคานะครับพัน กว่าๆเนาะคือเคยถึงจุดพีคที่สุดเนี่ยนะครับประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังสามารถเก็บสะสมได้นะครับ ในชุดพุทธคุณนี้นะครับถือว่า สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่เรามาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์นะครับ สุดยอดวัตถุมงคลอีกรายการหนึ่งนะครับ ก็คือชุดพุทธคุณเองนั่นเองนะครับไตรมาสปี 2551 นะครับ เป็นตะกรุดโทนนะครับพยันแดงหนุมานครองเมืองนะครับหลวงพ่อเพี้ยนอธิษฐานจิตเดี่ยวตลอด ไตรมาส 3 เดือนนะครับ ถึงแม้ว่าในปีนั้นนะครับปี 2551 เนี่ยนะครับ อาจจะยังมีการจำหน่ายไม่หมดนะครับ แต่ ใน ชุดพุทธคุณนะครับในกล่องชุดพุทธคุณนี้นะครับก็จะยังอยู่ในห้องอธิษฐานจิตของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับยิ่งนานไปนะครับ พุทธคุณก็ยิ่งเข้มข้นนะครับ มีการปลุกเสกตลอดนะครับ ทุกเช้าทุกเย็นนะครับ ในห้องอธิษฐานจิตของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ อันนี้เราก็มาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ความรู้นะครับ ครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจ ครูภูมิไฮสปีดด้วยนะครับ กับรายการศรัทธาบารมีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ แล้วก็รายการอื่นๆนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ Facebook นะครับของครูภูมิไฮสปีด